เนี่ยครับ ผมไปทำปืนกระบอกใหม่กันมาครับเนี่ย เนี่ยคือยิงโคตรแรงอะไปโคตรไกล ดูเนี่ยฮะ
หนังหัวเพื่อเดี๋ยวหนังหัวไปนอนไป
เดี๋ยววันนึงนะ ดูผมขอไอ้นี่ก่อน
น้องทำหน้านั่นอยู่ นะ น้องทำหน้าตรงกลางนะ หนังหัว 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 หนังหัวอะไรใกล้ไว้ตัวนี้
นี่ไงครับ เป็นไงครับ อ๋อ หนังยางหาย นี่ครับ นี่ รู้ไหมมันยิงได้ไง คือพอเรากดตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วหนังยางมันจะอยู่ตรงนี้นะ แล้วทีนี้ แล้วพอเรากดใช่ไหมครับ มันจะดันหนังยางออก แล้วหนังยางจะไปปุ๊บเลย อย่างนี้นะ นะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เนี่ยครับ อย่างเงี้ยครับ แล้วนี่พอเรากดใช่ไหม หนังยางจะอยู่ประมาณตรงนี้นะ แล้วพอเรากดใช่ไหมครับ เดี๋ยวนะ ผิดวิธีแล้วนี่ แล้วมันจะดันหนังยางออกครับ อย่างเงี้ย แล้วมันจะยิงได้ โคตรเท่สิเด้อ